ร้อนแรงดั่งไฟกับเสื้อยืด Mononoke ปี 2026 ปีแห่งม้าไฟ มีให้เลือก 3 สีด้วยกัน สีแดง สีดำ และสีขาว เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ ขายก่อนปีหน้าอีกที่ร้าน Vibeon ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ของปลอมอย่าไปซื้อนะฮะ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Blind Shot พิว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 ปิดตาแล้วยิงปืน เดี๋ยวนะ เล่นเลยเหรอ คือเรามองไม่เห็นเพื่อนใช่ไหม แต่มีเลเซอร์อยู่ มันต้องไปตรงกลางฮะ ตรงกลางคือจุดที่ไม่มีใครเล็งแน่นอนใช่ไหม เราจะไม่เห็นว่าเพื่อนเล็งมาทางไหน เราก็จะ <laughs> ตรงกลางไม่ปลอดภัย ตรงมุมก็ไม่น่าจะปลอดภัย คืออ๋อ อันนี้คือเรามองเห็นว่าใครยืนยังไง แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยคือเราจะมองไม่เห็น เห็นแต่ว่าของเรา ต่อยกัน <laughs> ใช้ปืนอยู่ดีๆมาต่อยกันซะงั้น อ๋อ วงก็เล็กลงเรื่อยๆครับ ตกไปแล้วเรียบร้อย แต่ผมว่าด้านขวามือผมเนี่ยมีคนหนึ่งแน่นอน ตรงเส้นตรงตรงไปตรงนี้ มีแน่ๆหนึ่งคน แต่ไม่มีใครเล็งมาที่ผมแน่นอน เชื่อผมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีคนบินได้ อะตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ผมไม่โดนเห็นไหม <laughs> เอ้ยเอ้ย ทำไมเลื่อนรถ ทำไมผมเลื่อนรถล่ะ ที่เดิมที่เดิมตรงนี้ วงตรงนี้ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ เฉียงไปตรงนู้น รอดไหมรอดไหมรอด <laughs> ตรงๆเลยสองคนตรงนั้น เฮ้ยเพื่อนอะ ทำไมเพื่อนเอียงไปเอียงมาล่ะมันไม่โดนนะเมื่อกี้ที่เดิมตรงนี้ แล้วก็เล็งมาตรงนี้ แต่แถวนี้น่าจะมี แต่แถวนี้น่าจะมีตัวช่วยนะฮะข้างล่างเฮ้ยอีกแล้วทำไมเพื่อนอยู่ๆเอียงมาด้านนี้เมื่อกี้ไม่ได้โดนด้านนี้เลยนะ <sighs> เงิน500ราคา50 Robux เงิน500ราคา50 Robux เงิน500ในราคา50 Robux <laughs> มีแพ็คเยอะกว่านี้ไหมอะไรอีกเนี่ยใครจะชนะใครจะชนะเอาตกคู่ อ้าว อ๋อคนตกหลังชนะ เริ่มจากเกราะป้องกันก่อน1และมองเห็นทุกคน10 Robux ตาวิเศษเห็นนะ <laughs> คนนี้แหละที่ยืนหมุนๆเนี่ย นั่นแหละ <laughs> ผมเฉียดปากไปนิดนึง <laughs> แต่โดนไหมเนี่ย ผมเบอร์11แต่ผมมีเกราะอยู่ ผมมีเกราะอยู่โอเค โอเคนายเรียบร้อยไปหนึ่ง เกราะคือเลือดลดใช่ไหม ไม่ได้กั้นแบบ 100% แต่เลือดลดเอาละเอาละ คนไหนดีคนไหนดีคนไหนดี คนไหนดี จะเดินโอ้ยเกือบ นิดเดียว ไม่ทันได้ดูเวลาไม่โดนใครเลย <laughs> เอาล่ะผมว่าผมวางระเบิดไว้แถวๆนี้สักอันหนึ่ง force field ไม่มีแล้วเหรอไม่มีเกราะป้องกันอยู่ตรงนี้ เออไม่โดน ไม่โดนใครเลยผมก็ไม่โดน เพื่อนโดนแต่ระเบิดไม่โดนใครเลยอ่ะอยู่ไกลมาก อ่ะ force field มา force field <laughs> วางระเบิดไว้แถวนี้ อ่ะทำไมโดน แต่ว่าผมมีเกราะอยู่ไม่เป็นไร มีเกราะไม่ใช่เหรอ ด้านขวาน่าจะมีแต่แถวนู้น เกือบมุมน่าจะมีอยู่ ผมเบอร์7นี่คือลำดับการยิง เฉียดหลังมานิดเดียวไม่โดนใครเลย ล้มไป1ล้มไป2ล้มไป3ล้มไป4โอเค force field เหมือนเดิม วางระเบิดไว้แถวๆนี้ แล้วก็ยืนตรงนี้ เอียงมาด้านนี้ เอ้ยไม่โดนไม่โดนนี่ <laughs> เต็มเต็ม <laughs> ระเบิดตรงนั้น3คน ระเบิดซะเรียบร้อยเหลือกี่คน เหลือกี่คนครับวางระเบิดไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็อยู่แถวนี้ดีกว่าแถวนี้เอียงมาด้านนี้ force field force field อย่าลืมอย่าลืม เกราะป้องกัน โอ้ไม่โดน <laughs> อันนี้โดนอันนั้นโดนระเบิด <laughs> ระเบิดเหลือ2คน <laughs> มาเพื่อน ใช้หมัดต่อย เอ้ย โอ้โอ้ กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ทำไมเพื่อนแหลก โอ้โดนได้ยังไงเนี่ยอยู่ตรงไกล <sighs> อาการเซ็งนั้นแก้ได้ด้วยนุก ตั้งไว้ตรงนั้นเลยตรงกลางเลย <laughs> มันจะโดนทุกคนไหม มันจะโดนใครบ้าง จะโดนใครบ้างนุก ครับผมเป็นการ <laughs> การันตีว่าชนะแน่นอน <laughs> นี่คือ Roblox เอาละเปลี่ยนที่บ้างเปลี่ยนที่บ้าง แถวนี้บ้างเมื่อกี้คนพูดอยู่ตรงนู้น คนพูดอยู่ตรงนู้น ด้านนู้น โอเค วางระเบิดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โหโดนอีกแล้ว โดนทุกครั้งอะไรเนี่ย แต่มีเกราะอยู่นะ ผมยิงโดนคนหนึ่ง ผมมีเกราะอยู่โอเค โอเคกันได้อยู่โดนระเบิดไป เจ้าแมวนะเจ้าแมวนะ เกราะมาก่อนเลยแล้วก็ระเบิดแถวๆนี้ แล้วก็ยืนตรงนี้ มาด้านนี้ มาด้านนี้มาด้านนี้ จะมีไหม เออรอดรอดรอด ไม่มีใครใกล้ระเบิดเลยอะ ไม่โดนกันเลยฮะ รอดกันหมดอ๋อโดนคนหนึ่ง ระเบิดวางไว้ตรงนี้ <laughs> พิมพ์แชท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  ไปยืนตรงนั้นเลยไปยืนตรงนั้นเลยใกล้ๆระเบิดอะ ไปยืนตรงนั้นเลย <laughs> ทุกคนเล็งอยู่ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวผมยิงก่อน <laughs> ทำไมมายืนที่เดียวกัน เสียดายระเบิดไม่โดน งั้นตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้ ที่เขายืนกัน ผมมาหลบด้านนี้ดีกว่า แล้วก็เอียงไปด้านขวานิดนึงด้านนู้น เออรอดรอดรอด รอดอีกแล้วอะระเบิด ไม่ค่อยโดนใครเลย เบคอนไป เหลือ4คน force field เหมือนเดิมแล้วก็ระเบิด แถวนี้ เป็น ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เดิม โอ้ยังรอดโอ้โหระเบิดมีเพื่อนวางไว้ด้วย ไม่มีใครโดนใครเลยฮะ แต่มีระเบิดเอ้า เออโอเค3คน โอ้โหวง <laughs> วางระเบิดไว้ตรงนั้นแหละ ยืนด้านไหนดีด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้อะตรงนี้ เฉียงเฉียงไว้ เฉียงเฉียงโอ้ยโดนได้ยังไงเนี่ย จะมีเกาะอยู่นะเดี๋ยวระเบิด2อัน ระเบิดเย้ <laughs> เรียบร้อย โอ้